วินเนอร์เล่นว่าวนะครับ
แน่นๆติดแน่น
ถือไว้ถือไว้
ซื้อมาจากฟ้าใสเหรอ
นู่น
ซื้อนานแล้วครับพี่ ซื้อปีก่อนนั่น ไป
<laughs> นั่นวินเนอร์เล่นว่าวนะครับดึงไว้ดึงไว้อย่าให้ไปดึงไว้ โอ้โหวินเนอร์เก่งมากเลยน้องวินเนอร์เล่นว่าวโอ้ นู่นยาวไปนู่น วินเนอร์ดึงไว้นะปล่อยนะ
พอใจยัง
นกเหยี่ยวมาแล้วนกเหยี่ยวบินมาแล้วโอ้โห นกเหยี่ยวบินมาแล้ววินเนอร์จับนกเหยี่ยวไว้ครับ โอ้ยนกเหยี่ยวมาแล้ว โอ้ยพอใจ นี่นกเหยี่ยวว่าวนกเหยี่ยว
เขาเหี่ยวว่านั่นเอง
นกเหยี่ยว
นกเหี่ยว
นกเหยี่ยว
นกเหี่ยว
เฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอา ไปวิ่งตามเร็ว <laughs> ไปอีกแล้ว
เอาไปเอามาแล้ว
ไปวิ่งเร็ว
ไปอีกแล้วเพื่อนๆ
ไม่
เข้าไปนู่นเลย
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ค่ะทุกคนเด็กๆเล่นวิ่งไล่ว่าวแล้วว่าวมือว่าวหลุดมือค่ะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนกลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ